จับไปใกล้ๆได้ไหมล่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาหาอยากหากินคือเก่าล่ะค่ะ ว่านแหค่ะพี่น้องค่ะตึกแหหาปลาห้วยธรรมชาติใส่เบิ่งดูหมานบ่ ใส่เบิ่งดูอู้กำให้พี่น้องเบิ่งดู มาเบิ่งดู อู้มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มึงดูปลาควาดู ปลาควาตัวบักใหญ่เบิ่งดูเท้า อุ้ยพุ่นตัวเป็นโลค่ะพี่น้องมานแล้วมื้อนี้มานแล้ว หาอยากหากินค่ะ หาอยากหากินค่ะ
เอาซ้ำนั่น
ว่านแหค่ะพี่น้องว่านแห ค่ะห้วยธรรมชาติ อุ้ยหมานแล้วเบิ่งดูปลาคอใหญ่เบิ่งดูเท้า อู้เบิ่งดูกำโซ่พี่น้องเบิ่งดูปลาโถ อุ้ยมัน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 เอาไว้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 เดี๋ยวไปรุ่นมารุ่นบัตรไหมค่ะพี่น้องค่ะมีจักด่างแหว่านไว้นั่น
สอง
โอ้ยมีสองด่างอัน ด่างนี่นี่หัวตะงุ่มแม่นบ่
แมน
ไปลงไปเบิ่งอีกดูมันสิหมานบ่เอามารุ่นน้ำกันค่ะพี่น้องมารุ่นน้ำกันได้แล้วตัวหนึ่งหมานแล้วกัน ห้วยธรรมชาติค่ะพี่น้องห้วยธรรมชาติกัน
ได้ยักแต้มเหรอ ไปคลิปมาได้หลายแต้มไป
ห้วยธรรมชาติ มุดกำลังมุดอีกอยู่ค่ะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันค่ะพี่น้องว่ามันสิหมานบ่บาดนี่ เพิ่นว่านหมักไว้เด้อค่ะเพิ่นว่านหมักไว้แหสองดางค่ะพี่น้องแหสองดางเพิ่นว่านไว้อยู่ในน้ำนี่ล่ะ อู้นกลุ่มหนึ่งเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่น กลุ่มหนึ่งนี่ค่ะ เป็นนังไดพ่ออีกบ่ ท่านได้ไป กำลังมุดอยู่ค่ะมาลุ้นค่ะพี่น้องว่ามันสิหมานอีกบ่นี่ มันแล้วมันแล้วค่ะพี่น้องเลยปลาคอตัวบักใหญ่เลย ค่ะมาพบมาพ้อกับช่องคนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะหาอยากหากินค่ะหาอยากหากินวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะพี่น้องค่ะ อยู่หากินอยู่ห้วยธรรมชาติ น้ำก็เลิกเลิกค่ะพี่น้องพุ่นน้ำเลิก น้ำเลิกท่วมหัวพุ่นละ น้ำยังกับบ่ถึงพุ่น พูนหมู่หนึ่งเจ้าหนึ่งเพิ่นได้หลายหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวคนน้ำพองสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งเพิ่นอยู่
ได้ปลาตายอีหลีตัวนี้ เสียดายเนาะปลาตัวใหญ่ตายว่าเนี่ย
ตัวบักไงเลยอุ้ยปลาซิวแม่ค่ะพี่น้องปลาซิวปลาสอยแม่ลอยเต็มอยู่ค่ะพุ่น
หยับหนึ่งตัว
ปลาซิวปลาสอยตัวบักไงเลย หลายคักเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะพุ่น เห็นบ่ค่ะ มันอยู่คนน้ำพองบ่ลงไปเนาะมันเลิก ย่านน้ำ ปุ่นหมู่หนึ่งไปกำลังหือแหอยู่พุ่นค่ะ
ปลาเสียงเลยแต่ละได้ เนี่ยทั้งกวางไว้ทั้งขวบนะ
ก็ใส่ดางกัดไหมค่ะพุ่นดางกัดดางแดงๆพุ่นใส่ดางสองดางกัดสองฟังค่ะพี่น้องใส่สองฟังนี่เส้นหนึ่งค่ะกัดแล้วก็ตึกแห ตึกแหซอยกันว่านซอยกันค่ะว่านซอยกันตึกซอยกันว่านซอยกันว่านเอาไผเอามันล่ะค่ะแต่ว่าว่านอยู่ในบริเวณที่เฮากัดไว้หมานไผหมานมันค่ะพี่น้องหมานไผหมานมัน เจ้านี่ได้ปลาคอตัวบักใหญ่เลย หัวตะมาเด้ค่ะนี่หัวตะมา สัวหอดมือแรงกะไม่ก็สิบ่แล้วแรงแล้วง่ายอยู่บ่นี่ วิถีชีวิตชาวบ้านหาอยากหากินค่ะได้หน่อยเฮาก็กินได้หลายเฮาก็ขาย แต่ว่าส่วนมากสิบ่ค่อยได้ขายดอกค่ะ ส่วนมากก็มีแต่ได้กินได้กินก็เอาละเนาะบ่ได้ซื้อเพิ่น ต้นแหตัวนี้แหพื้นนี่มีตัวเดียวแต่
อีกตัวเดียวใส่ตัวเดียวละ
จ้ะใส่พื้นหนึ่งเด้
ผืนหนึ่งอยู่นี่ละอยู่ใกล้ๆนี่ละ
ว่านไว้ไป
งานแล้ว
แต่มาลุ่นพื้นหนึ่งอีกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแผ่นพื้นนี้เอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวมางุ้มพื้นนี้บัดนี้มาลุ่นพื้นนี้ค่ะพี่น้องมาลุ่นพื้นนี้ ว่ามันสิหมานคือพื้นนี้บ่
ปลายัง
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งดู
เดี๋ยวว่าท่านได้จับได้ สู้ซื่อ
เพิ่นได้พ้นพอแล้วค่ะพี่น้องพอแล้ว สู้แล้วว่าซั่น มาลุ่นค่ะพี่น้องมาลุ่นว่ามันสิได้ปลาหยัง เป็นห้วยธรรมชาติเด้อค่ะนี่เป็นห้วยธรรมชาติปูนยาวไปปุ่นเรื่อยๆค่ะพี่น้องปูนกลุ่มหนึ่งบ้านใดบ่ค่ะพี่น้องอยู่พุ่น อยู่พุ่นลงไปทางนี้อีก ลงไปน้ำปุ่นส้นลางพุ่น
มันลมแล้วมันหาบ่ยากมันหายาก
น้ำมันก็เลิกกัน น้ำท่วมหัวพุ่นเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยน้ำใสใสท่วมหัวพุ่นละ
ไปใช่ว่าสู้เดี๋ยวคือบ่เห็นบัดนี้
บ้านว่ามันออกละติ
มันหลอดเป็นมันหลอดตาปลาคอหน่อยเนี่ย แต่มันออกก็คือหลอดตาแฮ ว่าด่างแห้ง
โอ้ยก็ไปนั่งอยุกไก่พุ่นเนาะ
แหห่าง
อันนี้มันแหห่างขันเท่าใดก็ได้โตใหญ่เลยเด้อค่ะนี่แต่ว่า อันไอ้ขันมันติดแหกับโตใหญ่ ขันนั้นโตน้อยๆมันก็สิรอดตายแหไปหมดเลยค่ะ แหเพิ่นใส่แหห่างวัน แต่ว่าขันได้แต่โตบักใหญ่คือบางหันล่ะค่ะพี่น้องแหด่างบางหันแต่มารุ่นด่างนี่ค่ะ ว่ามันสิหมานบ่ด่างนี่
โอ้หลายแล้วดิ
น้ำก็เย็นทั้งอากาศ ลมค่ะพี่น้องเบื้องลมมันล่ม หนาวก็หนาวน้ำก็เลิกค่ะพี่น้องแต่ว่าคนมักหวานเนาะคนมักหวานแหคนมักหาอยากหากิน คนมักตึกแห หนาวบันไดก็ลงคือเก่าล่ะ เห็นไดพ่อบ่ บ่พ่ออีกเด้ ซุ่นแล้วสงสัยมันสิออก
รอดตาว่ะ
สงสัยมันสิรอดตาแห
มันอยู่ตรงนี้พอดี
เด้ เบิ่งดูหาเบิ่งดู
สงสัยรอดตาแห คุบบ่ทัน
เพิ่นว่าสงสัยมันสิรอดตาแหพี่น้อง ก็แหพื้นนี้สงสัยสิบ่หมานแล้วมื้อนี้ รอบหน้าเอาไม้ค่ะรอบนี้สงสัยสิบ่หมานแล้ว มันรอดตาแหเพราะมันเป็นแหห่าง ถ้าได้ก็โตได้โตใหญ่คือคนน้ำพองวานน่ะ
บ่เห็นว่า
บ่เห็นบ่
สงสัยรอดคือว่าน่ะ
เอาเบิ่งคักๆดู
ได้ปลาแปดขาละบาด
อีหยัง ปู เออปูก็เอาใส่ในถุงไว้
นี่ตัวนึง
ใส่ในถุงไว้ ปูก็เอาปูกับมันน่ะเด้ค่ะนานี่
เท่าไหร่อ๋อหามนี่
นานี่นั่นนานั่นเนาะ
ว่ามันคุบอยู่บ่แม่นตัวนี้คุบถือบักหอยตัวนี้
นานี่มันกับมันแล้วปูเพราะมันสิเข้าหนาหนาวหนาเจ็บเจียวเข่าแล้วมันเจียวเข่าปูมันกับมามันนานี่ แหดังนี่สงสัยปลาออกแล้วค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเนี่ยเฮามาลุ้นบาทไม้ค่ะพี่น้องบาทนี้นี่เพิ่นก็สิเอาแหขึ้นแล้วค่ะมาลุ้นบาทไม้ค่ะ